สวัสดีสวีดัตนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่นด่าน obby กันอะเดินไปเฉยๆกูก็ตายเฉยเลยไปอุ๊บเน็ตอาจกระตุกนิดหน่อยเนาะหุยใครที่ถามว่าทำไมของเราอะถึงอ่านภาษาไทย เพราะว่าควรจะตั้งพศให้กลายเป็น 2000 2000 นะคะ เพราะว่าเราอาจจะตายบ่อยนิดหน่อยเนาะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แต่เราสัญญาว่าจะพาไปถึงเส้นชัยให้ได้ ก็จบคลิปเนาะ <laughs> โอเค เราต้องตั้งใจพุทโธพุทธายะ พุทโธพุทธายะนะคะ ท่องไว้ ท่องไว้ วิโกงว่าโกงแต่ก็ใช้ได้ วิธีโกงแบบนี้ก็ดีเนาะ เออ ดีว่ะเบคอน เบคอนดี เบคอน เบคอนเจ๋งมากเลยนะคะ นี่นี่ไงเราชอบชิดกับกำแพง เพราะว่ามันรู้สึกโดดเด่นฮะอย่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะคะ ตอนใกล้จะจบเราจะให้ เราขออย่างหนึ่งได้ไหม พวกเธอ ไปกดติดตามช่อง tiktok ของเราหน่อย ให้มันถึง 1,000สักทีเราจะได้ไลฟ์สดได้ เราอยากคุยกับคุณผู้ชมมากเลยนะ เอ้าฉันโดนตรงไหนอะเกมนี้เพี้ยน <laughs> นี่แน่อ้าแต่แล้วอู้ฉันเดินได้ด้วย เบคอน เบคอน เบคอนคือใครอะมันก็เอ้ยพูเบอร์จริงๆบอกเออจะเดี๋ยวเซฟไปก่อนนะฮะขั้นแรกประตูนี้ขั้นที่สองนี่เหรอขั้นที่สามเอาแก ประตูนี้ตรงกลาง ที่เดิมได้ปะแกตาย อ๋อ ฉันรู้แล้วตรงนี้ค่ะ ก็ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เข้าใจไหมน้องๆ นี่ไง มันเหมือนทุกที ใจฉันหวั่นไหวเมื่อเหมือนได้เจอเธอครั้งแรกแค่ คนละเรื่องคนละเรื่อง อือ อือ อืออือไม่ใช่ ไม่ใช่ไปอุนจิริยะ เราจะใช้วิธีโกง ที่ร่ำเรียนมาจากพี่มิว อือนี่ไงอะ ได้เหรอ แกมันส่องไม่ได้ว่ะ ตรงกลาง นี่ โอเค แล้วก็ อะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ถูกปะไอ้นี่ก็มาก่อกวนฉัน ว่า โอ้ เก็บโดน ยังไงก็โดนอยู่ดีอะ ไป เนื้อจะไปฟ้าเห็นแต่หมอกหนาว บอกฮู้บอกยัง ตอนนี้แหละยากเวลามาโปรนะคะ หนึ่งสอง เดี๋ยวพวกแก แกเห็นฉันโดนปะ ก็ไม่โดนนี่ อ๋อฉันรู้ละ ฉันต้องหาขอบเหลี่ยม เหลี่ยมขอบนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตามให้ด้วยนะ ว้าแต่ละ โอ้โห ร้องอย่างกับโดน เชือดเลย นี่ไง Oh my gosh Oh my god help me นายหุ่นยนต์ นายรู้วิธีไปแบบปลอดภัยแบบไม่ตกปะ ก็ลองมาเล่นแมปนี้ดูนะคะ ก็สนุกเหมือนกันเลยแต่มันยากเนาะ ก็คือใครเล่นแบบไม่ตายเลยอะ ก็คือว่าโปรแล้ว ลองมาเล่นดูนะคะ แมปแบบเหมือนครูบาวดี้อะโอ้ครูบาวดี้ ครูบาวดี้ดิ ครูบาวดี้มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้คะ ครูบาวดี้ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ รอเราก่อนไปถึงฝั่งฝัน เกือบตาย แกฉันผ่านมาได้แล้ว ผ่านมาได้แล้ว เอ้า นี่เนี่ย ทุกคนให้กำลังใจ หนูหน่อยเนาะ มีคนเก็บได้แล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย แกเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ต้องขอประทานโทษกับเสียงแทรกด้วยนะคะ ที่บ้านของฉัน เสียงดังไปหน่อย วิแกฉันไปได้ปะ อันนี้ก่อกวนจนได้ ใครมี Robux ก็ซื้อไปแต่ฉันไม่มี ฉันมี Robux 0 บาทนะคะ ค่อยเติมเอา ไม่เติมก็ไม่เป็นไร มีของฟรี ขอให้รับประทาน บางทีทุกคนอาจจะมากดติดตามฉัน เพราะว่า ฉันโคตรไร้กากเลย ฉัน รักเธอ โอเค คราวนี้เราจะเอาจริงละ ใครก็ได้เปิดพัดลมเป็นเกียร์สองทีดิบอย บอย เปิดพัดลมเป็นเกียร์สองที อากาศมันร้อนเพราะว่าใจฉันมันร้อน เกียร์สอง ไอ้บอยเปิดพัดลมเกียร์สองทีโอเค โอเคนะคือทุกคน โอ้ มีคนกระโดดลงเลย น้ำอะไรอะ ที่สังเกตว่าน้ำอะไร มันเป็นน้ำเลือดหรือเปล่า หรือสตรอเบอรี่ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่แหละ คุณครูบอดี้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ก็เป็นผู้ชายอะสิเธอทำอะไรแปลกๆ สปอยเสียงไม่ค่อยจะได้ เบคอนรอด้วย ไอ้เพื่อนยาก เขาไม่ใช่เพื่อนเรา เราไม่รู้จัก แต่เรา รู้สึกถึงการเป็นเพื่อน ฉันเกลียดอันนี้จัง เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ใครที่อยากคุยกับเรานะคะ โอ้ยแก ขอตัดคลิปแป๊บ โอ้ กว่าจะมาได้ โอ้ เล่นซะเหงื่อแตกเลย ทุกคนเก็บแล้ว นี่ไง เราไม่อยากไปเริ่มใหม่อ่ะ เฮ้ยครูบอดี้ ครูบอดี้จะเอาไงคะ อุ้ย เราครูบอดี้กิน นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวัสดี ว้าย ช่วยแล้ว เอาไงปะ ไม่ ไม่ ก็เป็นพี่น้องไงรอในเรือร้อนนอกของฉัน ฟังไม่ออกก็ไม่ต้องฟังนะคะเพราะฉันก็ฟังเสียงเองไม่ออกเหมือนกัน อุ้ยแกคืออะไรอะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนเบคอนอยู่โคตรเจ๋งเลย ฮะไม่รู้ว่าเบคอนไปไหนเนาะใช่ไหม เนี่ยกระโดดกระโดดกระโดด <gasps> เบคอนคุณครูโคตรชั่วร้ายเลยกินเบคอนเข้ามาทั้งตัว ฉัน เลือกไม่ได้ที่ต้องมาไต่หัวเพื่อนฉัน เพราะเพื่อนฉันก็เป็นเบคอนอ่ะ ผมหนาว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 มาไต่หัวเพื่อนตัวเอง โอเคค่ะไปเลยค่ะ เรื่อยๆตอนนี้นะคะเราก็น่าจะถึง เผื่อตายนี่ไง ก็ พี่น้อง บุญล่า ตอนนี้นะคะเราก็น่าจะใกล้จะถึงเส้นกระดูกสันหลังของครูแล้ว ตอนนี้นะคะเราต้องไต่ กระดูกของครูไป นะคะ โอ้จุดที่เรา วะ หา อะไรอะ มึงเจอดู มันทำ ดูมันทำอ่ะ แกฉันจะลองเช็คดูนะว่าฉันถูกตรงไหนหรือเปล่า กูก็ถูก โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงกระดูกสันหลังของคุณครูแล้ว เนาะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย กูจะตกให้ได้เลย นี่ไง มันรู้สึก กลิ่นตุตุแฮะ เอ๊ะ จริงด้วยว่า พวกเรา เพื่อนเบคอนมันทำไม่ได้ ว้าวว้าวตาย เบคอนโกง เราต้องไปอย่าง advance เบคอนโกง เบคอนโกงทุกคนเบคอนโกง อยากให้โกงปะ โกงก็ได้วะ อือของคุณครูโคตรเหม็นเลย คุณครูคะทำไมคุณครูรู้สึกเหมือนจะถ่ายหนัก ไปเลยทุกคน ว้าว อู้ว้าวทุกคน จุดฝั่งฝาของพวกเรากำลังอยู่ข้างหน้า พวกแกจะเกลียดมัน โคตรเกลียดเครื่องกระโดดเลย มันยาก มันไม่ยากสำหรับคนอื่นแต่มันยากสำหรับฉันนะ พวกแก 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 เอ้า ฉันยังมีชีวิต และฉันยังมีชีวิต และฉันก็มีความสวย ไม่ฉันสวยมาก ฉันมันหน้าไปแล้วอีดอก ใครพูดอีดอก กูพูดเอง ต้องเซ็นเซอร์คำนี้ไปวะ อย่าเอาเรื่องอย่างนะคะทุกคน เอาสุดดีเบคอนรอดมาได้ไง โอเค ขอให้มีความสุขนะ นี่ วู้ฮู้ นี่เขากว้าง กระโดดดิ ว้าว และแล้วครูเบลดี้ก็โดนจับ ครูเบลดี้คะ แสดงความเสียใจให้ด้วยนะคะ แต่ทำไมครูเบลดี้ตัวสูงจัง เดี๋ยวหนูจะทำให้ตัวสูงเท่าครูเบลดี้เอง นี่ไงคะ คือครูเบลดี้ไปแล้ว เอาละค่ะ เอาละนะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยูฮู